Autonomy is an illusion.
เอ็ม สิบสาม ระดับ Mythic กลับมาแล้วในคลังแสงโดมิเนียม Mythic Drop มาพร้อมกับปืนระดับ Mythic อย่างปืน เอ็ม สิบสาม Morningstar และมาพร้อมกับตัวละคร Ghost เทมาในรูปแบบของ
กงล้อมรณะเองนะครับผมนี่เลยนะครับโอ้โหเป็นตัวของปืน เอ็ม สิบสาม Morningstar เองนะครับผมเป็นปืนระดับ Mythic นั่นเองนะครับผมนี่ได้กลับมาวางขายอีกรอบหนึ่งนะครับผมนั้นรอบนี้จะเป็นรอบที่อ่ารอบที่สามแล้วนะผมนะสำหรับตรงปืน เอ็ม สิบสาม นะครับผมนะสองหรือสามเนี่ยน่าจะสามนะครับผมเออแล้วก็นี่เลยนะผมเอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับตรงปืน เอ็ม สิบสาม Morningstar นะครับผมเออบอกเลยเป็นปืนหนึ่งกระบอกที่สุดยอดแล้วก็มาพร้อมกับตัวละคร Ghost สุดเท่นะครับผมนะก็ตอนนี้ผมได้แล้วนะครับผมนะก็จากที่สุ่มจากครั้งที่แล้วนู่นเลยนะครับผมเออแล้วก็ต่อไปเป็นตัวของมีดคารัมบิดนั่นเองนะครับผมนี่เลยบอกเลยเฟียวๆเท่ๆนี่เลยนะครับเออบอกเลยว่าสุดจัดนะทุกคนนี่เป็นคารัมบิดที่โคตรจะหล่อโคตรจะเท่เลยนะครับผมต่อไปเป็นตัวของลุนตัดห้าสิบ จี เอส นะครับผมนี่นะครับเออบอกเลยว่า ดำทองทุกคนเท่ๆนะเฟียจัด skin ดำทองก็ต่อไปเป็นตัวของตุ๊กติ้งระดับ Legendary นะผมสามารถขยับได้ด้วยนะผมนี่เลยนะครับนี่สามารถแบบล่องลอยเออเหมือนเป็นเหมือนหินนะทุกคนนะใช่ป่าวะใช่แหละเออแล้วก็ต่อไปเป็นตัวของ skin ฮอนเองนะผมนี่ บอกเลยว่าสวยจัดๆนะครับนี่โอ้โหหล่อๆเท่ๆเฟี้ยวๆเลยนะครับผมชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นตัวของอ่า calling card นะครับผมนี่เป็น calling card ระดับ Legendary นี่สามารถขยับไปด้วยนะครับผมนะโอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดเลยนะครับผมเออนี่เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับต่อไปเป็นตัวของท่านั่นเองนะผมนี่เป็นท่าแบบแคะปืนนะทุกคนนะเออโอ้โหใช้คำว่าแคะได้เลยนะครับผมนะคือแบบว่าไม่รู้จะหมุนอะไรเยอะแยะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหปืนพังแล้วมั้งนะเออโอ้โหมีฝุ่นติดหรือเปล่าเช็คดิเออประมาณนี้เลยนะครับผมนะต่อไปนะครับผมเป็นตัวของ skin เอส เค เอส สุดสวยบอกเลยว่า skin นี้โคตรเท่เลยนะผมเป็นหนึ่งใน skin เอส เค เอส ที่ผมโคตรชอบเลยนะผมนะสำหรับตัวปืน เอส เค เอส นะครับผมผมบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรล้ำเลยนะครับผมนี่เลยนะครับเออแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นตัวของเทอร์ไมต์นะครับผมเป็นเทอร์ไมต์ระดับ Legendary เลยนะครับผมนะเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะสุ่มตู้นี้นะผมก็ตู้นี้ผมได้สุ่มมาทั้งหมดสี่ช่องแล้วนะครับผมนะก็ก่อนที่ผมจะกดนะครับผมผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับและใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ซื้อเลยละกันสามร้อยหกสิบ
กด
ซี พี แรกอ้าวมันไม่ให้ผมลุ้นเลยวะโอ้โหได้ เอ เค เอส เผลอกดไอ้ ปุ่มข้ามแอนิเมชันไปนะทุกคนโอ้โหไม่ให้ลุ้นเลยนึกว่ามาปุ๊บได้ปืนแบบปืน เอ็ม สิบสาม ฮาเลยนะเออโอ้โหเดี๋ยวกดยกเลิกก่อนโอเค มา รอบแรกได้ เอ เค เอส มานะครับผมนะมาทุกคนกดรอบต่อไปเลยนะครับผมนะหกร้อยเก้าสิบ ซี พี มาจะออกอะไรกันเอ่ย ได้ตัวของ Calling Card มานะผมเมื่อกี้นึกว่าจะออกเทอมไหมเอา Calling Card มาก่อนนะผม Calling Card ระดับ Legendary รอบต่อไปเลยนะครับผมนะมาดูกันว่าจะได้อะไรกันเอ่ย ได้ปืนนะครับผมเป็น ดอทห้าศูนย์ จี เอส นะไม่ใช่ เอ็ม สิบสาม นะครับผมนะได้เป็นตัวของปืน ดอทห้าศูนย์ จี เอส นั่นเองนะครับผมเออนี่เลย รอบต่อไปนะครับผม สองพัน ซี พี นะครับไป ไปเลยไปเลยได้อะไรได้อะไรอือหือได้เธอไหมมานะครับผมโอ้โห เหลือจะเชื่อก็กดติดตั้งเลยละกันนะครับผมนะปึ๊บปึ๊บช่องนี้ละกันเอ้ยนี่อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับผมนะ รอบต่อไปเลยนะครับผมเหลือสองช่องท้ายระหว่างตัวอ่าไม่ใช่ปืนกับท่าเต้นนะผมไปสองพันแปดร้อย ซี พี นะครับผมมาได้อะไร ไม่น่าไม่ไม่ ไม่น่าเหลือ <laughs> โอ้โหได้ตรงท่ามานี่นะครับผมนี่เลยนะครับเออแล้วก็รอบสุดท้ายนะครับผม ปืนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่พันเจ็ดร้อย ซี พี นะครับผมก็กดเลยละกันไปปืนออกไปชิวๆเรียบร้อย เรียบร้อยปืนออกโอ้โหที่จัด เสียเกินปืนออกรอบสุดท้ายอีกละ เดี๋ยวซื้อ นี่เลยนะครับผมสำหรับปืน เอ็ม สิบสาม Morning Star ปืนสุดหล่อสุดเท่สุดเฟี้ยวนะครับผมเออบอกเลยว่าเป็นปืนที่อยู่ได้ทุก season จริงๆนะครับผมสำหรับตัวของปืน เอ็ม สิบสาม Morning Star นะควรเก็บไว้ในคลังอย่างยิ่งเลยนะครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะผมนะก็กดติดตั้งเลยละครับผมนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับเออก็ประมาณนี้เลยนะผมนี่ปลดล็อกส่วนที่สองเรียบร้อย โอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดเหมาตู้เต็มระบบนะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะผมนะก็มี gameplay ด้วยนะครับผมนะก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมนะถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซาซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซาซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนกันเลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับผม เอ็ม สาม Morning Star นะครับผมนี่โอ้โหบอกเลยว่าหล่อๆเฟี้ยวๆเลยนะครับผมนะนี่ เท่เกิน ก็มาดูของแต่งกันเลยนะครับ อันแรกใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นั่นเองนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นตัว อาร์ ที ซี Mini Barrel นะครับผมนะตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขณะเล็งไวขึ้นนะผมไม่ต้องกลัวเรื่องแรงดีดนะทุกคนบอกเลยคุมง่ายมากๆกระบอกนี้นะครับ ชิ้นต่อไปเป็นตัวของพานท้ายนะผมเป็นตัวของไม่ติดพานท้ายนะครับ ก็ตัวนี้จะช่วยเราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขณะเล็งไวขึ้นนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมนะเป็นตัวของ โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ และชิ้นสุดท้ายเป็น magazine นะผมเป็น เอส อาร์ Extended Mag B นั่นเองนะครับผมนะก็จะเพิ่มกระสุนให้เรา สามสิบ นัด เพิ่มเป็น หกสิบ นัดนั่นเองนะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับของแต่งปืน เอ็ม สิบสาม นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดยอดเลยนะครับผมนะ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้าไปในเกมแล้วนะครับผมก็ได้เป็นด่านตัว Shorthouse นั่นเองนะครับผมนะทุกคนเออมาจังหวะนี้วิ่งไปแล้วควักไม่เรามาก่อนเลย มาทางนี้มาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ปา smoke ดักมาก่อนด้วยเอ้ยแวบๆไปไหนแล้วนี่ไงโดนไปดีโดนไปดีโดน เอ สิบสามไปดีมาหรือเปล่าอยู่ไหนเอ่ยเวลอนไม่มีไม่โผล่โล่งจัดเหมือนจะไปทางเพื่อนโอเคเพื่อนเก็บไปก่อนนะทุกคนมา ทางที่โคตรจะโล่งเลยว่ะทุกคนมาทำไมเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหตอนเล็งไม่มามาชอบมาตอนที่ไม่เล็งเนี่ยเฮ้ยโอ้โหหันหลังให้ปุ๊บมาโคตรไวเลยทุกคน เหลือจะเชื่อ มาวัยรุ่น reload โชว์หนึ่งทีโคตรเท่โคตรเฟี้ยว เอ็ม สาม Mythic โดนไปดี โอ้โหบอกเลยว่า เอ็ม สาม ปืนที่อยู่รอดทุก season จริงๆนะครับผมนะแบบตัวของปืน เอ็ม สิบสาม ทุกคนเป็นปืนที่โคตรสุดยอดเลยนะครับผมเรียกคำนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นปืนที่อยู่ยงคงกระพันจัดๆนะทุกคนนะทั้งนิ่งยิงดี damage โอ้กำลังดีเลยนะครับผมยิงไกลสบายสบายกระสุนก็โคตรจะเยอะโอ้โหปืนอะไรจะดีไปหมดขนาดนี้ทุกคนเออมา ไป มีไหนไว้ล้นเหมือนตรงนี้มีตัวหนึ่งโดนไปดีครับมาอีกดิมาอีกดิแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง reload ก่อนใจเย็นๆอ้าวหายโอ้โห หายโคตรไวเพื่อนเก็บไปแล้วอ๋อไม่ก็ เพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วแหละดูจากทรงละอืม อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเกิดไหนกันมาเฮ้ยมาหลังเพื่อนเก็บไปก่อนโอ้เยอะเยอะโอ้โหไม่ตายเดี๋ยวเอาทีละตัวเดี๋ยวใจเย็นกระสุนหมดแป๊บหนึ่งอย่ารีบอย่ารีบใจเย็นๆโอ้โหค่อยๆคุยกันได้ค่อยๆคุยกันได้เอ้ากระสุนหมดเดี๋ยวนี่ไงโดนฟาดสักทีหนึ่งอื้อหือเอาเฮ้ยตายเลยว่ะทุกคนโอ้โหกระสุนหมดเกลี้ยง โอ้โห เอาเหลือเกิน คือปืนมันแบบว่ายิงได้ดีทั้งใกล้และไกลเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าเจอดักไกลๆเนี่ยปืนกระบอกนี้ก็เล่นดีนะเพราะว่าเรื่องของอ่าอัตราลั่นเนี่ยทุกคนโคตรเยอะแล้วก็ยิงไกลโคตรนิ่งนะทุกคนนะเอออัตราลั่นคือเยอะมากๆนะผมถ้าเทียบในปืนสายอ่า เอ อาร์ นะครับผมนะมาวัยรุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บโดนเพื่อนล้าทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ยิงพลาดนะสุดท้ายเฮ้ยไปไหนโอ้โห วิ่งไม่สนใจอะไรกันเลยเหลือจะเชื่อ มาวัยรุ่นโผล่มาซีอยู่ไหนเอ้ยนี่ไงอือหืออื้อหือเรียบร้อย เรียบร้อยมือมือหลุด <laughs> โอ้โห แต่เมื่อกี้ยิงต่อนิดนึงนะตายแล้วอ่ะเออมาวัยรุ่นอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนวะอือไม่มีโล่งอยู่ไหนวะเฮ้ยเกิดไหนอ่ะ โอ้โหเงียบกิ๊บเงียบยิ่งกว่าป่าช้าเลยจะเชื่อโอ้โห กลางวันแสกๆไม่มีใครมาเลยนี่ไงอือหืออยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอืไหนวะตรงนี้โอ้โหเพื่อนเก็บไปก่อน ฮัลโหลวัยรุ่นโอ้โหเจอปุ๊บตายปั๊บเดี๋ยวจะเชื่ออะไรกันครับเนี่ยมาผมมาซิตรงนี้มีเปล่าไม่มีโล่งโล่งแบบโล่งจัดจ้าดนะทุกคนเออมาทางนี้มีหรือเปล่ามีอะเปล่านี่ไงหนึ่งตัว มีสักตัวไหม เพื่อนเก็บไปแล้วมาตรงนี้มีแน่แน่นอนร้อยเปอร์ไหนวะเฮ้ยเมื่อกี้แวบๆไปไหน อุ้ย หมดคำจะพูดโอ้โหมาตอน reload มาโคตรถูกจังหวะเลยโอ้โหแล้วมาสองตัวด้วยกะไม่ให้รอดกันเลยทุกคนนะเฮ้ยไปไหนโดนไปเข้าหัวหัวแตกนี่ไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็เก็บสามเลยละกันแค่นั้นแหละนี่เก็บสี่เลยขอห้าเลยละกัน โอ้โหเก็บหมดตี้เฮ้ยเวอร์จัดสองแม็กเก็บหมดตี้โอ้โหจริงเผลอๆแม็กเดียวก็ได้นะไม่เคียเออโอ้โหถ้ามันแบบเดินมาติดกันนะทุกคนนะ บอกเลยแม็กเดียวเก็บได้หมดตี้นะทุกคนบอกเลยว่าปืนมันสุดจริงนะเออถ้าแบบยืนเรียงมาโอ้โหตายหมดนี่ไงโอ้โหบอกเลยว่าอย่ายืนเรียงยืนเรียงมาตายหมดนะโดนปืนกระบอกนี้เข้าไปอ่ะเป็นไงให้เปิดก่อนด้วย ยิงหลังอีกแล้ว โอ้โหหัวจะปวดปลาช็อกอาซีเป็นไรโลกมาโผล่มาซีอยู่ไหนเอ่ยเอ้ยตรงนี้ หายหายวับเลยโอ้โหโดนยังโดนด้วยเมื่อกี้โอ้โหโคตรเก่งเลยว่ะยิงทะลุสโมกโอ้โหยิงสุ่มๆไปกระสุนเยอะจัดทุกคนมาอีกตัวอีกสักตัวโอ้โหดูคือปืนมันบอกว่า สุดยอด <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าสุดยอดโอ้แล้ว skin ปืนโอ้โห หมดคำจะพูดเลยมาสองตัวโอ้โหแล้ว skin ปืนนั่นโคตรสวยเลยนะทุกคนก็จบเกมแล้วนะครับผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อยี่สิบสองนะครับผมนะเมื่อกี้นะเออบอกเลยว่าสุดจ้าทุกคนนี่ช็อตนี้เก็บไปกี่ตัววะนี่ขึ้นสี่แล้วนะขึ้นห้าแล้วนะโอ้โห เก็บไปสี่ห้าตัวทุกคนบอกเลยว่าสุด ตรงนี้น่าจะสองน่าจะใช่ไหมอ้าวตัวเดียวเองเหรออะไรวะเนี่ยโอ้โหเหลือจะเชื่อก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับตัวปืน เอ็ม สิบสาม นะบอกเลยเป็นปืนที่เล่นดีเล่นโอเคมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวปืน เอ็ม สิบสาม นะคือสำหรับผมเนี่ยเป็นปืนที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับผมแล้วยิ่งมี skin ของ โอ้โหระดับ mythic มาด้วยเนี่ยบอกเลยสุดยอดมากๆเลยนะครับผมเออก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ได้ kill ไปทั้งหมดสามสิบเก้า kill นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล